ในกระต่ายดำของเราจะอยู่เคียงข้างหัวหน้าเสมอค่ะ จะว่าไปแล้วทางนั้นมีอุปกรณ์สวมใส่อะไรบ้างคะ
ชุดว่ายน้ำของทางโรงเรียนแค่ตัวเดียวน่ะ
หยุย
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคะ
เยอะ เหรอ
ถ้าจะไม่ผิดชุดของโรงเรียน ไอ เอส ยังเป็นแบบเก่าสินะคะ ยังไม่เลวสักทีเดียวนะคะ แต่ว่าแค่นั้นมันเออ
แค่นั้นมันทำไมไม่ถึงขั้นที่จะยั่วยวนได้นะสิ
โอ
โอ้สมแล้วที่เป็นรองหัวหน้าของหน่วยกระต่ายดำอะ
้ ไม่เสียแรงที่คลั่งไคล้ในมังงะกับอนิเมะของญี่ปุ่นเลยจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นเอายังไงดีอะ
ฉันมีแผนอยู่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ มีเวลาอิสระจนถึงตอนเย็นเลยกลับไปที่โรงแรมให้ทานอาหารเย็นด้วยนะคะเข้าใจแล้วนะ
ว้าว ค่ะ นี่นี่อารินูมาเล่นกับพวกเราเถอะนะนะนะ
เล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันเถอะ
ได้สิตรงไหนดีล่ะเยอะฮะ
โอ้ โอ้สูงสูงมองเห็นสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะ
ทำอะไรของเธอเนี่ยเธอเป็นแมวหรือไงฮะ
ว้าวน่าสนุกจังเลยฉันขอเล่นด้วยสิได้ไหม
ไง เฮ้ยเฮ้ย
หลังจากนั้นก็ตาฉันนะ
เฮ้ยฉันไม่ใช่หอชมวิวนะรีบลงไปสักทีสิ
จะจะจะทำอะไรกันอยู่คันเนี่ย
แค่ดูก็น่าจะรู้ดิและถอดสเก็ตการเดินได้อยู่นะ
ฮะ อ๋ออ๋อ
คุณอิจิกะคุณคงยังไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับฉันบนรถหรอกนะคะ
เออ
เออนี่ อ๋อ
ฮะ
เอาล่ะคุณอิจิกะขอความกรุณาด้วยนะคะ
เอออุ้ย
เฮ้ยเธอนั่นแหละจะให้อิจิกะทำอะไรให้ยะ
อย่างที่เห็นนั่นแหละให้ทาครีมกันแดดยังไงล่ะคะ ถ้ารักษาสัญญาที่ให้ไว้กับสุภาพสตรีไม่ได้แล้วก็ก็ไม่สมกับเป็นสุภาพบุรุษหรอกนะคะ
เข้าใจแล้วช่วยไม่ได้แฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยฮะ
คุณอิจิกะใช้มือถูให้มันอุ่นก่อนที่จะทาสิคะ
อ๋อคือขอโทษนะเพิ่งจะเคยทำแบบนี้เป็นครั้งแรกน่ะ
ครั้งแรกงั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะคะ
นี่หล่อนน่ะทำไมถึงต้องดีใจด้วยยะ
โอ้ โอ้ ว้าต้องรู้สึกดีแน่เลยอ่ะ
ขนาดพวกเรายังใจเต้นไปด้วยเลยเซซิเลียเดี๋ยวฉันขอยืมครีมกันแดดต่อด้วยนะ
เฮ้ย
เออคือ ทาแค่หลังก็พอใช่ไหม
ไม่ค่ะไหนๆก็ทาแล้วช่วยทาบริเวณที่เอื้อมเองไม่ถึงทั้งหมดด้วยนะคะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ที่ขาแล้วก็ บั้นท้ายด้วยค่ะ
บ้านท้ายด้วยเย้
ค่ะค่ะเดี๋ยวฉันทาให้เองนะ นี่นี่จากหัวจรดเท้าใช่ไหมอยากให้ทาในนี้ด้วยสินะได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้นะเดี๋ยวทาให้หมดเลยตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ไอ้คุณหมีนะพอได้แล้วนะคะอ้ายฮะว้ายตายแล้วอะไรกันเนี่ยอ้าย
เฮ้ย ยาย เฮ้ย ให้ตายเธอทำไมถึงต้องชกฉันด้วยล่ะเนี่ย
อิจิกะมาแข่งกันว่ายน้ำไปที่ทุ่นกันเถอะถ้าแพ้แล้วก็ต้องเลี้ยงน้ำแข็งใสด้วยนะ
ไงพูดเองเออเองแบบนั้นเล่าเดี๋ยวเถอะขี้โกงนี่นะ
ถึงจะรู้สึกผิดกับเซซิเลียแต่คราวนี้ฉันขอแล้วนะ ไม่ยอมแพ้เซซิเลียกับลอร่าแล้วนะ ขามัน ขาเป็นตะคริว
ลิน
อิจิกะ แขนของอิจิกะสินะ นี่นะ
นี่หลินเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรหรอก
โชคร้ายจังเลยนะคะคุณหลินอิง
เฮ้
เดี๋ยวฉันน่ะจะช่วยพาไปส่งที่โรงแรมเองค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิฉันจะอยู่กับอิจิกะ
คุณทาคาสกิ ขอแรงหน่อยจะได้ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ก็ฉันบอกว่าไม่เป็นไรไงเล่าเดี๋ยวอิจิกะช่วยฉันด้วยสิ
สมนักเรียนดีเด่นพึ่งพาได้จริงๆเลยค่ะอ้าวอย่าไปพักใส่แต่โดยดีเถอะนะคะ
อิจิกะ ไม่
เอาเถอะถ้ายังมีแรงขนาดนั้นคงไม่เป็นไรแล้วละมั้ง
อิจิกะอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะ
ยี่ เฮ้ยมัมมี่เหรอสัตว์ประหลาดพระเจ้าตัวหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวอ้าวให้อิจิกะก็ดูสิไม่เป็นไรหรอกนะ
เออคือคนตัดสินว่าเป็นหรือไม่เป็นน่ะฉันเป็นต่างหากลูก
ฮะเสียงนี่มันลอล่าเหรอ
อุตส่าห์ใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้วนะ ไม่อยากให้อิจิกะเห็นหรอกเหรอ
เดี๋ยวสิฉันต้องการสิ่งที่เรียกว่าเตรียมใจเหมือนกันนะ
อืมถ้าอย่างนั้นผมกับอิจิกะไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันแล้วนะดีหรือเปล่านะ
อย่าอย่าทำแบบนั้นสิ เฮ้ย ถ้าอยากจะหัวเราะก็หัวเราะออกมาเลย
ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องหัวเราะเลยนะอิจิกะ
อ๋อก็น่ารักดีออก
ฮะ งั้นเหรอนี่ฉัน น่ารักงั้นเหรอ เพิ่งเคยถูกชมแบบนั้นเป็นครั้งแรกเลยนั่นเนี่ย
โอริมุระคุง
สัญญาที่ให้ไว้น่ะว่าจะไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาดด้วยกัน
จะได้แข่งกับโอริมูระตื่นแต้วตื่นแต้ว
รับนะ
สามต่อสามพอดีเลยนะ ดีแหละลุยกันเลย
มาเลย
พยายามเข้านะโอริมุระคุงคุณดูนัวด้วยนะ
ฉันจะถูกขนาดนามว่าซัมเมอร์เดวิลเดือนเจ็ดเชียวนะรับนะ
ฉันจัดการเองเฮ้ย
รับได้สวย นี่ ตามไปดีหรือเปล่านะ
ให้เวลาเธอหน่อยจะดีกว่านะ
วอลเลย์บอลชายหาดเหรอคะน่าสนุกจังเลยเนอะ
อาจารย์จะมาเล่นด้วยกันไหมคะ
อาจารย์ แล้วคุณล่ะคะ อาจารย์โอริมุระ
ฮะ
โอ้ย โอ้ โหดูสิ โอ้ยอาจารย์โอริมุระเหมือนผู้นางแบบเลยอะ
เทชะมัดเลย
อาจารย์คะเปลี่ยนตัวกับหนูได้เลยนะคะนะคะ
ถ้างั้น
ค่ะลุยกันเลยนะ
เฮ้ย ฮะ
อิจิกะเนี่ยแล้วก็ ดูว่าจะชอบผู้หญิงแบบอาจารย์โอริมุระกันน่ะ
เฮ้ย พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ก็แบบว่าปฏิกิริยามันต่างจากตอนที่เห็นพวกเราในชุดว่ายน้ำเลยนี่นะ
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
เฮ้ยคู่แข่งเยอะจังเลยนะเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นยังรวมอาจารย์โอริมุระเข้าไปอีกอ่ะ
อ๋อพี่จิฟุยุแข็งแกร่งมากเลยนะเตรียมรับมือให้ดีล่ะ
อิจิกะ รู้สึกจะตีความหมายผิดสินะ
เฮ้
ค่ะเสิร์ฟแล้วนะคะ
มาอยู่ตรงนี้เองเหรอ ทำอะไรอยู่
อ่ะคุณจีฟู อาจารย์โอริมุระ
ดูเหมือนจะมีเรื่องกลุ้มใจอยู่นะ มีเรื่องอะไรกวนใจอยู่งั้นเหรอ
เรื่องนั้นเนี่ย
เรื่องของทาบาเนะใช่ไหม
เอ่อ
เมื่อวันก่อนได้คุยกันแล้วล่ะ รู้สึกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่อง วี ที System ของรอล่านะ
ค่ะ
พรุ่งนี้คือวันที่เจ็ดกรกฎาคม อาจจะโผล่มาก็ได้นะ ยายนั่นน่ะ
แน่นอนว่าเตรียมเอาไว้แล้วล่ะ สุดยอดจนเหนือกว่าเครื่องทั่วไป แถมยังทัดเทียมกับเครื่องสีขาวนั่นด้วย ชื่อของเครื่องที่ว่าก็คือ
อาคาซึบากิ